สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันกลางสัปดาห์นะครับพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับค่ำคืนวันพุธมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้คอบอลได้ติดตามได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับวันนี้มีเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายเพลย์ออฟนะครับก็จะหาอีก 8 ทีมเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมวันนี้ผมไปเกมระหว่างเซลติกกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้จะเล่นกันตี 3ตรงเหมือนเดิมนะฮะฝากคอบอลไปด้วยใครอยากจะเข้ามาคุยกับผมนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกัน @eak99 ตามหน้าจอได้เลยเข้ามาแชร์ทัศนะเข้ามาพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลนะฮะสามารถทักทายกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงฝากคอบอลไว้ด้วย เช็คความพร้อมของทั้งคู่เซลติกนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเต้ยของฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกอังกฤษชนะมา 4 เกมติดต่อกันนะฮะผลงานค่อนข้างดีเยี่ยมนะดูเหนือชั้นเลยนะครับเล่นในสกอตติชพรีเมียร์ลีก 5 เกมหลังของเซลติกเนี่ยมีหลุดแพ้อยู่เกมคือเกมบุกมาแพ้แอสตันวิลล่าในแชมเปี้ยนลีกก็พอเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยก็มีสะดุดเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านเซลติกส่วนบาเยิร์นนะครับชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็ชนะมา 4 เกมติดนัดที่แพ้ในการแพ้เฟนอร์ด 0-3 นะครับคู่นี้เจอกันครั้งล่าสุดต้องย้อนไปปี 2017 เลยนะครับแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มบาเยิร์นก็เก็บกินชนะเซลติกไปได้ทั้ง 2 เกมเลยนะครับมาเช็คความพร้อมนักเตะเซลติก จะไม่มีฟูรูฮาชินะครับเพราะว่า ย้ายไปเล่นให้กับแรนในศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะฮะเกมรุกก็ยังมีอดัมไอดาชอต้ามีทางด้านมาเอดะนะฮะมิดฟิลด์ก็จะนำทัพมาโดยแม็กเกเกอร์แนวรับใช้ทรุสตี้ใช้คาร์เตอร์วิกเกอร์นะครับแล้วก็ประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลวันนี้คาดว่าน่าจะเช็คฟิตผ่านส่วนเสือใต้มาเต็มแน่นอนนะครับแบงซองกบดีเน้นแน่นอนนะข้างหน้ามีทางด้าน แฮร์รี่เคนนะฮะตัวปั้นเกมมูเซล่าริมเส้น2ฝั่งโอลิเซ่คิงส์ลีย์โกมันนะครับมิดฟิลด์มีเจชัวเคมิดพาฟโลวิดเกมรับอุปาเมกาโนคิมินแจนะครับแบ็ก2ฝั่งไลเมอร์กับทางด้านราฟาเอลเกเรโรประตูเป็นนอยเออร์นะครับคู่นี้นะครับก็น่าจะสู้กันสนุกเพราะว่าเป็นฟุตบอลเกมบุกด้วยกันทั้งคู่เซลติกเวลาเล่นในฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกฟุตบอลถ้วยซัดคู่แข่งกระจายนะครับแต่พอมาเจอทีมระดับใหญ่หรือว่าเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็มีเป๋มีแผ่วกันนะครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับวันนี้ไปแบบ full team ผมก็เชื่อว่าแบงซองกอมปานีน่าจะเน้นลูกทีมกับการเล่นในนัดนี้แน่นอนมองในเรื่องของการผ่านเข้ารอบเซลติกถ้าจะผ่านเข้ารอบนัดนี้ต้องเอาให้สุดนะครับต้องชนะบาเยิร์นให้ได้ในนัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นนัดที่2ไปเยือนที่อาริอันจะเป็นงานที่เหนื่อย ถ้าเป็นเกมที่มันเปิดหน้าแรกผมว่าจะเสร็จทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับบาเยิร์นเคยพลาดท่าบุกไปแพ้เฟยนอร์ด 0-3 นะนัดก่อนหน้านี้แต่ว่าเป็นเกมที่โอ้โหเสือใต้ดวงแตกครับโอกาสยิงเยอะนะครับแต่ว่าประตูของเฟยนอร์ดเนี่ยโคตรเซฟเลยแต่ว่าวันนี้เซลติกผมเชื่อจะไม่รับแน่นจะไม่เป็นรถบัสแน่ผมเชื่อว่าเซลติกน่าจะเปิดหน้าแรกด้วยวิธีการเล่นแบบนี้ผมเชื่อว่าจะเข้าทางเสือใต้คิดว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกวันนี้น่าจะบุกไปชนะทางด้านเซลติกด้วยรูปแบบด้วยรูปเกมที่มันเปิดหน้าแรกกันนะครับคู่นี้ผม ชอบเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกส่วนอีกคู่หนึ่งครับเกมระหว่างโมนาโกกับเบนฟิก้าบอลสูสีมากคู่นี้นะครับผมซื้อใจเกมในบ้านเลยถ้าบอลสูสีแบบนี้ชอบโมนาโกครับเชื่อว่าจะเบียดเอาชนะเบนฟิก้าไปได้ในเกมแรกนะครับสองคู่ค่ำคืนวันพุธที่ 12 นะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงไปที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกับโมนาโกนะครับพูดคุยเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับตามหน้าจอนี้เลย @eak99 วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ